ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์ไอสตวยก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินด้วยนะคะ 10 อันดับการค้นพบโดยบังเอิญที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติ วันนี้มิสเตอร์ไอสตวยจะขอพาทุกท่านมาชมเรื่องราวการค้นพบโดยบังเอิญของนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ ซึ่งคุณเองอาจไม่เคยรู้มาก่อนจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ 10. แซคคาริน เชื่อหรือไม่ว่าสารให้ความหวานที่หวานกว่าน้ำตาล 550 เท่าถือกำเนิดมาเพราะนักเคมีนามคอนสแตนติน ฟาวเบิร์ก ไม่ได้ล้างมือหลังจากกลับถึงบ้านในปีค.ศ. 1879 ฟาวเบิร์ก กำลังขมักเขม้นกับการหาวิธีใช้งานน้ำมันถ่านหินอยู่ หลังจากเลิกงานเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเขากลับถึงบ้านคว้าขนมปังมากิน ปรากฏว่ามันหวานกว่าปกติหลังจากถามศรีภรรยาว่าเธอได้ใส่น้ำตาลเพิ่มไปหรือเปล่า ภรรยาเธอก็ปฏิเสธแล้วก็บอกว่ารสชาติก็ปกติดีนี้ฟาวเบิร์กจึงนึกได้ว่า รสหวานมันต้องมาจากมือที่ยังไม่ได้ล้างของเขาแน่ๆวันรุ่งขึ้นเขากลับไปที่ห้องแลบและชิมงานทุกอย่างของเขาจนกระทั่งเจอจุดที่มีรสหวาน 9. สมาร์ทดัส คนส่วนมากมักจะอารมณ์เสียถ้าจู่ๆการบ้านของเขาระเบิดใส่หน้าและแตกเป็นชิ้นๆลงบนพื้น แต่ไม่ใช่นักศึกษานามเจมี่ลิงเพราะในขณะที่ลิงกำลังทำการทดลองในงานวิจัยของเธอในมหาวิทยาลัยแคลเฟียนอยู่นั้น ปรากฏว่าชิปซิลิคอนที่เธอกำลังศึกษาอยู่เกิดระเบิดแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่หลังจากนั้นเธอก็ได้พบว่าชิ้นส่วนเล็กๆเหล่านี้ ยังสามารถทำงานเป็นเครื่องตรวจจับได้อยู่ในที่สุดแล้วสมาร์ทดัสนี่เอง ที่ทำให้เธอได้รางวัลสูงสุดในงาน Collegiate Inventor Competition เมื่อปี 2003 ไปครอง ชิ้นส่วนเล็กๆเหล่านี้สามารถเอาไปใช้หาความบริสุทธิ์ของน้ำดื่ม หาสารเคมีที่เป็นอันตรายในอากาศแม้กระทั่งระบุตำแหน่งเซลล์มะเร็งในร่างกายมนุษย์ได้ด้วย 8. โค้ก การบังเอิญคิดค้นอาหารต่างๆนั้นมีมากมายเหลือเกิน เช่นมันฝรั่งแผ่นที่เกิดเพราะพ่อครัวนามจอร์จ ครัม รำคาญลูกค้าที่บ่นว่าเฟรนช์ฟรายที่เขาทำมันอมน้ำมันเหลือเกิน หรือไอติมแท่งที่เกิดเพราะนายแฟรงค์เอฟเพอร์สันลืมน้ำหวานไว้นอกบ้านในคืนที่อากาศหนาว แต่ไม่มีการบังเอิญใดที่จะประสบความสำเร็จเท่ากับโค้กอีกแล้ว เพราะเภสัชกรในแอตแลนตาที่ชื่อจอห์นเพมเบอร์ตันพยายามที่จะคิดสูตรยาสำหรับแก้ปวดหัว เขาใช้ส่วนผสมหลายอย่างที่เป็นความลับจนทุกวันนี้จนเกิดเป็นโค้กขึ้นมา กว่าโค้กจะเป็นที่นิยมได้ก็ต้องใช้เวลาถึง 8 ปีในร้านขายยาของเขาหลังจากนั้นถึงจะได้เอาน้ำดำมาใส่ขวดขายจนทุกวันนี้ 7. เทฟลอน ในปัจจุบันสาร CFC ได้ถูกระงับไม่ให้ใช้แล้วเนื่องจากการทำลายชั้นโอโซนของมัน แต่ย้อนกลับไปในช่วงปี 1930 สารนี้แหละที่ทำให้ตู้เย็นพัฒนาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ช่วงนั้นเองนักเคมีหนุ่มของบริษัทดูปองที่ชื่อรอย พลันเกต ก็กำลังคิดค้นสาร CFC ชนิดใหม่อยู่เหมือนกันเขาคิดเอาไว้ว่าถ้าเขาสามารถนำส่วนผสมที่เรียกว่า TFE ไปทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกได้เขาควรจะได้สารทำความเย็นชนิดใหม่ขึ้นมาเมื่อเริ่มทดลอง เขาก็เอาก๊าซ TFE มาแช่เย็นและอัดใส่ในกระป๋องเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในตอนหลัง หลังจากทำโน่นทำนี่แล้วถึงเวลาเปิดกระป๋องเพื่อที่จะเอากรดใส่ลงไปปรากฏว่าไม่มีอะไรอยู่ในกระป๋อง ก๊าซหายไปหมดแล้วด้วยความโมโหเขาเลยเปิดฝากระป๋องออกแล้วเขย่าๆปรากฏว่า มีผลึกสีขาวๆร่วงออกมาจากกระป๋องหลังจากนั้นก็เป็นโชคดีของแม่บ้านทั้งหลาย เพราะเขาเกิดสงสัยไอ้ผลึกขาวๆเหล่านั้นและส่งไปให้นักวิทยาศาสตร์คนอื่นในบริษัทดูต่อไป 6. ยางวัลคาไนท์ ชาวกู๊ดเยียร์ต้องรอเป็นปีๆถึงจะเจออุบัติเหตุที่ทำให้เขานอนตายตาหลับได้ กู๊ดเยียร์ ใช้เวลาหลายสิบปีในการหาวิธีต่างๆที่จะทำให้ยางมีประสิทธิภาพดีขึ้นในขณะเดียวกันก็ต้องทนความร้อนและความเย็นด้วย แต่เขาก็หาไม่เจอสักทีจนวันหนึ่งเขาทำส่วนผสมของยางซัลเฟอร์และตะกั่วหกใส่เตาร้อนๆความร้อนเผาส่วนผสมทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้ทำลายส่วนผสมนั้นเมื่อกู๊ดเยียร์หยิบส่วนผสมขึ้นมาดู ปรากฏว่ามันแข็งขึ้นและยังสามารถใช้งานได้อยู่ในที่สุด เขาก็เจอการก้าวกระโดดที่เขาใฝ่ฝันถึงส่วนยางที่เขาค้นพบนั้นปัจจุบันก็อยู่ในยางรถยนต์รองเท้ายันลูกฮอกกี้น้ำแข็ง 5. พลาสติก ในปี 1907 ชลักถูกใช้เป็นฉนวนในวงจรอิเล็กทรอนิกส์แถมไม่ใช่ของถูกๆซะด้วย เพราะมันได้มาจากแมลงชนิดหนึ่งในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแน่นอนนายลีโอเฮนดริก เบเคแลน นักเคมีว่างงานก็เกิดไอเดียที่จะทำชลักสูตรใหม่ขึ้นมาและโกยกำไรให้กระเป๋าตุง แต่ทำไปทำมา การทดลองของเขาดันทำให้เกิดวัสดุที่ขึ้นรูปได้และทนความร้อนโดยไม่เสียรูปทรงซะงั้น เบเคแลนตั้งชื่อสารของเขาว่าเบกาไลท์แล้วคิดที่จะใช้มันสำหรับเป็นแผ่นเสียง แต่ไม่นานหลังจากนั้นเราก็ค้นพบว่าไอสารนี่มันทำอะไรได้เป็นพันๆอย่างเลยทีเดียวตั้งกับโทรศัพท์ยันหน้ากากผี 4. กัมมันตภาพรังสี มีอยู่สองคำที่คุณคงไม่ค่อยอยากได้ยินมันอยู่ในประโยคเดียวกันสักเท่าไหร่คือ อุ๊ย กับสารกัมมันตรังสี แต่สำหรับนักฟิสิกส์นามอองรีเบคเคอเรลแล้วอุบัติเหตุนี่แหละที่ทำให้เขาค้นพบกัมมันตภาพรังสี ย้อนกลับไปในปี 1896 เบคเคอเรลได้มีความสนใจกับของอยู่สองสิ่งนั่นคือ สารฟลูออเรสเซนต์ในธรรมชาติกับการเอ็กซเรย์แบบใหม่ เขาได้ทำการทดลองเพื่อที่จะหารังสี X โดยจะนำเอาก้อนแร่ฟลูออเรสเซนต์ไปไว้กลางแดด แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่เขาเจอคือเขาทำการทดลองในหน้าหนาวแล้วกว่าท้องฟ้าจะเปิดก็ปาเข้าไปเป็นอาทิตย์ ดังนั้นเขาเลยทิ้งอุปกรณ์กองไว้ในลิ้นชักแล้วรอให้ถึงวันที่แดดออกเมื่อเขากลับมาทำงาน เบคเคอเรล สังเกตเห็นว่าก้อนแร่ยูเรเนียมที่เขาทิ้งไว้ในลิ้นชักได้ประทับรอยไว้กับแผ่นบันทึกภาพโดยที่ยังไม่ได้ถูกกับแสงเลย ดังนั้นเขาจึงคิดว่าไอ้ก้อนหินนี่มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆ เมื่อเขาได้ทำการวิจัยร่วมกับมารีและปีแอร์คูรีเขาก็สรุปได้ว่าไอ้สิ่งนั้นมันคือกัมมันตภาพรังสีนี่เอง 3. โมฟหรือสีย้อมผ้า ถ้าพูดถึงความเกี่ยวข้องที่มันแปลกๆแล้วลองมาดูนี่หน่อย นักเคมีอายุ 18 ชื่อวิลเลียมเพอร์กินที่ต้องการจะรักษาโรคมาลาเรีย แต่การค้นพบของเขาจะเป็นการปฏิวัติวงการแฟชั่นทั่วโลกอย่างสิ้นเชิง แล้วก็ช่วยสู้กับมะเร็งด้วยอย่าเพิ่งงงลองดูนี่ก่อนในปี 1856 เพอร์กิน ได้พยายามคิดค้นตัวยาควิกนินแบบใหม่ขึ้นมาแต่แทนที่จะได้ยารักษาโรคมาลาเรีย การทดลองของเขาดันได้สารยาแยะสีแปลกๆออกมาแต่พอเขาจ้องดูที่สารนั่น เขากลับมองเห็นความสวยงามของมันเรื่อยๆปรากฏว่า เขาเป็นบุคคลแรกที่คิดค้นสีย้อมผ้าสังเคราะห์ขึ้นมาสีที่เขาทำขึ้นถ้าเทียบกับสีที่สกัดมาจากธรรมชาติแล้ว เรียกว่าทิ้งกันไม่เห็นฝุ่นทั้งสีที่สดกว่าและยังไม่ตกเวลาซักด้วย นอกจากนี้การค้นพบของเขาทำให้วิชาเคมีนั้นกลายเป็นศาสตร์ทำเงิน ซึ่งดึงดูดผู้คนที่มีความคิดประหลาดๆเข้ามาในวงการอีกด้วยแต่เรื่องราวของสีนี้ยังไม่จบ เพราะยังมีคนที่ถูกจุดประกายจากงานของ เพอร์กิน นั่นคือนักแบคทีเรียวิทยาชาวเยอรมันที่ชื่อพอล เออร์ลิช โดยเขาใช้สีย้อมผ้าของเพอร์กินในการเบิกทางค้นคว้า ภูมิคุ้มกันวิทยาและเคมีบำบัด 2. เครื่องกระตุ้นหัวใจ อันดับเหล่านี้จะไม่สมประกอบเลยถ้าขาดสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากนักวิทยาศาสตร์ที่ใจลอยเวลาทำงาน มันคือเครื่องกระตุ้นหัวใจนี่เองเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ที่ช่วยชีวิตคนมานักต่อนักแล้ว และเครื่องกระตุ้นหัวใจที่ถูกยัดใส่ในหน้าอกผู้ป่วยหลายๆรายนี่เอง ที่เกิดขึ้นมาเพราะวิศวกรชาวอเมริกาที่ชื่อวิลสัน เกรตแบท ควานหาของในกล่องแล้วหยิบของขึ้นมาผิดชิ้นไม่ได้โม้แต่เป็นเรื่องจริง เกรตแบทกำลังสร้างวงจรที่จะช่วยบันทึกเสียงหัวใจที่เต้นเร็วๆอยู่ปรากฏว่า เมื่อเขาล้วงไปในกล่องที่เก็บตัวต้านทานไว้แทนที่จะหยิบตัวต้านทานขนาด1เมกะโอห์มขึ้นมา เขาดันหยิบตัวต้านทานขนาด 10,000 โอห์มขึ้นมาแทนปรากฏว่า วงจรที่เขาทำเสร็จได้ส่งคลื่นออกมาเป็นเวลา 1.8 มิลลิวินาทีแล้วหยุดไป 1 วินาที แล้วก็ส่งคลื่นออกมาใหม่ซ้ำๆไปเรื่อยๆจนเป็นเสียงที่ทุกๆคนคุ้นหูกันดีนั่นก็คือเสียงหัวใจเต้นนั่นเอง 1. เพนิซิลิน คุณท่านที่รับชมจนถึงนี่คงสงสัยอยู่ในใจว่าแล้วเพนิซิลินละหายไปไหน แน่นอนสุดยอดแห่งการค้นพบโดยอุบัติเหตุที่รู้จักกันมากที่สุดในศตวรรษที่ 20 คงเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเพนิซิลินนี่แหละ ถ้าคุณอาศัยอยู่ในถ้ำตลอด 80 ปีที่ผ่านมาและไม่รู้จักเพนิซิลินนี่ล่ะก็ นี่คือประวัติการค้นพบของมันอเล็กซานเดอร์เฟลมิงลืมที่จะทำความสะอาดโต๊ะทำงานของเขาก่อนที่จะไปพักร้อนในปี 1928 พอเขากลับมาเขาก็เจอกลุ่มราประหลาดอยู่บนเชื้อที่เขาเพาะไว้แล้วยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ เพราะแบคทีเรียที่เขาเพาะไว้ไม่เข้ามากล้ำกลายรอบๆเชื้อราเหล่านี้เลย จากนั้นมาเพนิซิลินก็กลายเป็นยาปฏิชีวนะตัวแรกและยังนิยมใช้กันเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างค่ะกับ 10 อันดับการค้นพบโดยบังเอิญที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติ สำหรับใครที่ชอบเรื่องแปลกๆแบบนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้เลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปคอมเมนต์ให้แอดเพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะอยากให้แอดมินทำคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ